โอ้พอดีเห็นช่อนี่พอดีพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นกำลังบานนะครับ จะเห็นเป็นเม็ดสีเขียวนี่นะครับ จะเป็นรอบที่3แล้วนะครับ เป็นรุ่นที่3นะครับ นี่ครับช่อ2ช่อนี่พี่น้อง เกิดจากการฝากท้องแค่ นี่ครับยอดเดียวนะครับนี่ ที่เฮาเฮ็ดนะครับ ดอกนะครับมันก็จะออกเป็นรุ่นๆนะครับหมากผลก็จะติดบ่พร้อมกันบันไดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็พาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับเป็นการฝากท้องนะครับ นี่นะครับ ก็มีหล่นไปแน่นะครับเพราะว่า มันแค่ช่อเดียวนะครับ ก็มีหล่นไปแน่นะครับแต่ว่าหมากก็ยังสมบูรณ์นะครับสะอาดสมบูรณ์นะครับ นี่ครับผม ใส่กะเทียบกับมือกะประมาณนี้นะครับ ประมาณนิ้วก้อยนะครับ นี่เป็นฝากท้องนะครับ ฝากที่จุดเดียวนะครับ ข้างบน ออกมาเป็นหลายกิ่งอยู่นะครับ เบื้องกิ่งนี่ก็สมบูรณ์ขนาดนะครับ นี่ครับอีกกิ่งหนึ่งครับ ช่อนี้ล้นหน่อยครับ ดีบ่ดีติดเบิดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพารุ่นนะครับพาติดตามผลนะครับผม โอ้หลายอีหลีช่อนี้ นี่นะครับอีกช่อหนึ่งครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาเลาะ ครับไปทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส้มเขียวหวานนะครับ ส้มเขียวหวานนะครับ ได้พันธุ์ดีมาเลยนะครับจาก ทางวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับ โอ้ต้นนี้นะครับ บ่ธรรมดานะครับ หาบหมากหาบผลนะครับ นี่พี่น้อง หมากสะอาดสวยงามครับผม นี่ครับ โอ้เบิ่งข้างในนี่ครับผม ถ้าเขาจะพัดลูกนะครับอีกรอบคงจะบ่หลายนะครับอาจจะติด ช่อละ2หมากหรือ3หมากไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเลาะขึ้นไป ตรงสวนฟ้าลั่นนะครับ ที่ในคลิปนะครับพาเบิง ไปรอบนึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเลาะขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับ สวนฟ้าลั่นตรงนี้นะครับ พาขึ้นไปตรงสวนฟ้าลั่นนี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปแถวแรกนี้เลยครับ ครับผม นี่ครับช่อสองช่อนี่พี่น้อง เกิดจากการฝากท้องแค่ นี่ครับยอดเดียวนะครับนี่ ยอดเดียวเลย นะครับ ได้ออกมา3ช่อเนาะ มากระสมบูรณ์ขนาดครับ โอ้ นับหลงพุ่นละนี่ครับ เดี๋ยวให้ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับ ผมว่าติดเบิดนี่แหละ นี่ครับ มันจะอยู่กันจังไดเนาะบัดนี้ติดเบิดนี่นะครับอาจจะต้องมัดโยงเลยเหรอครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวกำลัง เร่งหา เพราะว่ากับพึ่งมาเลาะนะครับเร่งหาหมากใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันใหญ่ไปหอดไสแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้เบิ่งหมากแบบใหญ่ๆเลยก็มีเด้ พูดนะครับอยู่ข้างบน นี่ครับ อาจบางคนนะครับอาจจะมองข้ามนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้น กับพี่น้องเข้าไปศึกษานะครับจากคลิปเก่าๆของเฮาได้นะครับ ถ้าเริ่มฤดูกาลใหม่นะครับคลิป ทางช่องแคนมิลโฟโต้ครับนะครับก็สิถ่ายทำขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็คือคลิปจะตามฤดูกาลไปเลยนะครับ ฤดูนี้กับผ้าสังเกตนะครับ สังเกตหมากสังเกตผลนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเป็นคลิปผ้าเบิง การติดลูกของบักม่วงก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ในเด้อนะครับผม โอ้พอดีเห็นช่อนี่พอดีพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับ